Olive Bangkok เดือนตุลาปีนี้คือ ยี่สิบสอง ปี ต้องบอกว่าเป็นเราเป็น pioneer อาหารกรีกในกรุงเทพจริงๆ ทำจนกระทั่ง partner กลับประเทศไปแล้ว <laughs> ตัวเองก็ยังทำต่อค่ะ ก็ทำมาทำทำด้วยตัวเองมาก็สิบกว่าปีแล้วค่ะ ชอบตรงที่เขาใช้วัตถุดิบที่แบบเน้นความสด ไม่ไม่ต้องปรุงอะไรมาก เขาเป็นอาหารที่ไม่ไม่ค่อยมีจริตอะค่ะ คือเรารู้สึกว่าเขาเขาซื่อสัตย์กับความเป็นวัตถุดิบของเขา เขาให้วัตถุดิบเป็นพระเอกอะค่ะ อย่างเช่นกรีกสลัดจานนี้คือมันมันมันมีความที่แบบ refreshing มาก เป็นสลัดที่แบบจริงๆแล้วในกรีซอะเขามันแทบจะไม่ได้ใส่อะไรมากมายเลย มันคือแค่แตงกวามะเขือเทศ onion จริงๆแล้วเขาโรยแค่ olive oil แล้วก็บีบเลมอนแค่นั้นเอง แล้ว top ด้วยชีสกับ olive ซึ่งมันเป็นอะไรที่เพื่อสุขภาพมากๆอะค่ะแล้วก็พี่ชอบตรงที่เขาผสมผสานสองวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน ก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นอาหารลูกครึ่งเมดิเตอร์เรเนียนของแท้เลย เขาด้วยด้วยสภาพภูมิศาสตร์ของกรีซอ่ะเขาจะอยู่กลางเมดิเตอร์เรเนียนจริงๆ ด้านตอนบน แล้วเขาก็จะมีเกาะกระจัดกระจายไปทั่วทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเป็นพันเกาะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอ่ะแล้วความที่เขาอ่ะอยู่ภายใต้ Ottoman Empire มา สี่ร้อย ปีด้วย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยรับความเป็น Turkish food Arabic food Persian food เข้ามา แล้วมาผสมผสานกับความเป็นฝรั่งของเขา เพราะฉะนั้นเขาก็จะผสมผสานฝั่งฝรั่งเศส ฝั่งอิตาลี ฝั่งสเปนเข้าไปด้วย มันก็เลยเป็นการผสมผสานสองวัฒนธรรมที่แบบมันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆนะ ที่เป็นกรีกจริงๆอ่ะตัวสมมติเป็น feta cheese คนกรีกจะทาน feta cheese เยอะ ตอนเช้าๆ บางทีเขาก็กิน feta cheese กับ cucumber กับขนมปังโรยแบบ olive oil แค่นี้อะไรอย่างเงี้ย คนกรีกกินชีสเยอะนะคะ แล้วผลิตชีสเยอะด้วย แต่คนไม่ค่อยรู้ ยอมรับเลยว่ามันคือกรีกก็คือกรีกโยเกิร์ต คือตอนนั้นน่ะเราอ่ะเริ่มต้นทำเอ่อคืออย่างเช่นอ่ะมันต้อง relate กับตัวนี้เนาะ Tzatziki Tzatziki เนี่ยมันเป็นกรีกโยเกิร์ต dip ที่ใส่แตงกวากับกระเทียม ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่เป็นกรีกกรีก มันเป็นอาหารกรีกจริงๆ Tzatziki เนี่ย คนกรีกจะทาน Tzatziki กับพวกเนื้อย่างกับขนมปังกับผักอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทานแบบ Tzatziki คือโต๊ะอาหารกรีกอะจะขาดไม่ได้เลย Tzatziki จะต้องมีนะคะ ทีเนี้ยตอนนั้นกับ partner ก็เลยแบบ เอ๊ะเราจะทำ Tzatziki ยังไงมันไม่มีกรีกโยเกิร์ต ตอนนั้น ยี่สิบสอง ปีที่แล้วมันไม่มีกรีกโยเกิร์ต ไม่มีใครรู้จักว่ากรีกโยเกิร์ตคืออะไร เรามีแต่โยเกิร์ตที่แบบธรรมดาที่เราเห็นกันตามซูเปอร์มาร์เก็ต เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราต้องทำเอง นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่ผลิตกรีกโยเกิร์ตเองจริงๆ จะเรียกว่าเป็นกรีกลาซานญ่าก็ได้นะคะ Moussaka เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงการเป็น fusionfood ของแท้ของของอาหารกรีกนะคะ เพราะว่าเอาเป็นว่า Moussaka original ของมันอ่ะมันคือมาจากทางฝั่งอาหรับ Moussaka จริงๆมันคือซอสเนื้อเอามาผัดกับมะเขือม่วงนะคะ หน้าตามันจะแบบเหมือนเป็นซอสผักผัดผัดอะค่ะแต่คนกรีกอะเขาเอาเหมือนเหมือนยกระดับ <laughs> ยกระดับ Moussaka ขึ้นมาอีกนิดนึงเขาเอามาทำเป็นแบบเหมือนเป็นพายนะคะหรือสไตล์ลาซานญ่าข้างล่างเขาจะใส่ชั้นของ potato ซึ่งจริงๆทางอาหรับจะไม่ค่อยกิน potato แต่คนกรีกจะนิยมกิน potato ก็จะชอบกินมันฝรั่งมากคนกรีกนะคะก็จะใช้ชั้นของ potato นะคะแล้วก็สลับด้วยชั้นของซอสเนื้อแล้วก็มะเขือม่วงแล้ว top ด้วย bechamel cream ซึ่ง bechamel cream เนี่ยมันเป็นอาหารฝรั่งเศส นะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นการผสมผสานสองฝั่ง โลก เมดิเตอร์เรเนียนจริงๆแบบทั้งทางฝั่งตะวันตกและทางฝั่งตะวันออกของเมดิเตอร์เรเนียนเข้าด้วยกัน พี่คิดว่าอาหารจานนี้ Moussaka เนี่ยเป็นอะไรที่สะท้อนให้เห็นถึง nature ของอาหารกรีกจริงๆค่ะ เป็นความตั้งใจดั้งเดิมเลยว่าเราต้องการเป็น authentic Greek cuisine ตอนที่เริ่มกับ partner ค่ะก็ใช้สูตรของเขามาตลอด จนกระทั่งเขาขายหุ้นออกไปแล้วกลับประเทศไปแล้วเราก็ยังคงใช้ recipe ดั้งเดิมของเขานะคะเพื่อที่ให้มีความเป็นกรีกมากที่สุดที่ตลกก็คือคนกรีกอ่ะจะบอกว่าอาหารร้าน Olive อ่ะรสชาติ authentic แต่มันดู neat ไปหน่อย <laughs> มันดูเรียบร้อยเกินไปคือถ้าไปกินที่กรีซอ่ะคือคนกรีกเขาจะทำอะไรที่แบบมัน natural อ่ะอย่างแบบมีสุมๆแบบตัว dip เขาก็จะใส่จานแบบมาเป็นแบบอย่างเงี้ยแบบ คือเขาจะไม่ไม่ไม่ได้เรียบร้อยมากแต่เขาบอกรสชาติ authentic ค่ะ คนไทยมีมีมีการรับรู้รสชาติที่ที่ละเอียดอ่อนอ่ะ เออแล้วเขาก็เซอร์ไพรส์นะคะคนลูกค้าคนกรีกเขามาทานแล้วเขาก็เซอร์ไพรส์ว่าคนไทยทำได้อ่ะ ทำได้แบบเนี้ยเออ เป็นอะไรที่เราภูมิใจมากเราอยู่มาได้สิบกว่าปีโดยที่ไม่มีเชฟคนกรีกเลย พี่ว่าความสำเร็จของ Olive เนี่ย มันอยู่ที่เรา diversify ออกมาหลายช่องทางจำหน่ายจริงๆแล้วเราถือว่าเป็นเป็น pioneer เลยที่เริ่มต้นทำ delivery service พอตอนที่เราเจอโควิดอ่ะเราพร้อมมากเราพร้อมที่จะทำ delivery เราเราทีมเราคุ้นเคยเรารู้ว่า packaging จะต้องทำอะไรออกแบบอะไรยังไงนะคะ